การขับขี่แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังใช้น้ำมันได้ สับสนใช่ไหม ผมจะอธิบายให้ฟังเทคโนโลยีไฮบริดแบบ e-Power กำลังจะมาใช้ในรถกระบะเล็ก และมันจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด เครื่องยนต์ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเท่านั้น แต่การขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆ ผลลัพธ์คือ พลังงานทันทีไม่มีดีเลย์และความนุ่มนวลที่คุณไม่เคยสัมผัสในรถกระบะเล็กมาก่อน ตั้งแต่ไฟจราจรไปจนถึงถนนขึ้นเขาทุกที่สามารถครองได้คุณอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดของเทคโนโลยีนี้ไหม เพื่อนๆครับ Daihatsu Hijet รุ่นใหม่ที่จะออกมาในปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะสร้างความฮือฮาในวงการยานยนต์นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโมเดลธรรมดานี่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ ก่อนหน้านี้รถกระบะเล็ก ใช้เพื่อการทำงานเท่านั้น ก่อสร้างทำฟาร์มขนส่งแต่ตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว ไฮเจ็ดรุ่นใหม่บอกว่าฉันไม่ใช่แค่รถทำงานฉันคือไลฟ์สไตล์ของคุณรถคันนี้เหมาะกับใคร สำหรับคนที่ชอบไปตั้งแคมป์ช่วงสุดสัปดาห์ไปตกปลาไปเล่นเซิร์ฟคนที่อยากดูแตกต่างที่ชอบการปรับแต่งรองเท้าผ้าใบสไตล์เท่ๆเหมาะกับรถคันนี้มากกว่ารองเท้าบูทโคลนเลยมาพูดถึงหัวใจของรถคันนี้ เครื่องยนต์และพลังงานที่น่าแปลกใจที่สุดคือระบบไฮบริดที่จะ มาชื่อเทคโนโลยีคือ e-Smart Hybrid ระบบนี้เคยใช้ใน เอส ยู วี มาก่อน และตอนนี้กำลังจะมาใช้ในรถกระบะเล็กระบบนี้ทำงานอย่างไร เครื่องยนต์ผลิตแค่ไฟฟ้าการขับเคลื่อนทำด้วยมอเตอร์ล้วนๆหมายความว่ารถกระบะของคุณจะขับเหมือนรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเหยียบคันเร่งจะได้พลังสูงสุดทันที เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยตอนนี้ฟังพลังงานของมัน เครื่องยนต์ หกร้อยหกสิบ ซีซี ให้ ห้าสิบ แรงม้า แต่ฮีโร่ตัวจริงคือมอเตอร์ หกสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สิบแปดจุดสี่ กิโลกรัมเมตร คุณเข้าใจไหมว่าตัวเลขนี้ใหญ่แค่ไหน รถกระบะเล็กธรรมดามีแรงบิดแค่ หก กิโลกรัมเมตร แม้แต่แบบเทอร์โอ บอก็แค่ สิบ กิโลกรัมเมตร หมายความว่าไฮเจ็ดรุ่นใหม่แรงกว่า สาม เท่า พลังงานนี้เทียบเท่ากับเครื่องยนต์ธรรมดา หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือ สอง ลิตร แปลว่าอะไร ในชีวิตจริง จอดที่ไฟแดงรถใหญ่ๆ อยู่ข้างๆไฟเขียวติด และรถกระบะเล็กของคุณทิ้งทุกคันไว้ข้างหลังสินค้าเต็มคันใช่ไหม ไม่เป็นไรถนนขึ้นเขาชันใช่ไหม ขึ้นได้ง่ายๆเหมือนรถว่างนี่คือพลังของ e-Smart Hybrid และยังมีแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ด้วยหมายความว่าถนนดิน หรือฝนตกไม่มีปัญหามีฟีเจอร์อัจฉริยะอีกอย่าง Smart Pedal เมื่อคุณปล่อยคันเร่งจะมีการเบรกอัตโนมัติที่แรงประโยชน์คืออะไรการ ควบคุมความเร็วในซอยแคบๆง่ายมากถนนลงเขายาวๆไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยเหนื่อยน้อยลงแต่ถ้าไม่อยากได้ไฮบริด ไม่ต้องกังวลจะมีรุ่นน้ำมันธรรมดาด้วยเครื่องยนต์ หกร้อยหกสิบ ซีซี ห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หกจุดหก กิโลกรัมเมตร เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือ ดี ซี วี ที ดี ซี วี ที หมายถึงเทคโนโลยีใหม่ ที่ดีกว่า ซี วี ที ธรรมดามากขับบนทางด่วนสนุกขึ้นเสียงเครื่องยนต์เบาลงพลังส่งตรงมากขึ้น และใช่จะมีเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดหลายบริษัทเลิกผลิตเกียร์ธรรมดาแต่ Daihatsu รักษาความสนุกในการขับไว้จะมี quattro shifter ที่เปลี่ยนเกียร์กระดิกกระดิก feel เหมือน นรถสปอร์ตมาพูดถึงแชสซีและคุณภาพการขับขี่รถคันนี้จะใช้แพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี ที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับรถเชิงพาณิชย์เพราะอะไร ก่อนหน้านี้รถกระบะเล็กสั่นสะเทือนมากโค้งแล้วเอียงตอนนี้ปัญหาเหล่านี้หมดไปช่วงล่างใหม่ ที่จะนุ่มนวลทั้งตอนรถว่าง และบรรทุกเต็มฐานล้อก็ยาวขึ้นหมายความว่าเสถียรภาพบนถนนตรงดีมากบนทางด่วนความเร็ว แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็รู้สึกเสถียรมากรุ่นไฮบริดมีอีกเรื่องสำคัญ เต้ารับไฟ เอ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ วี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู นี่ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริม ตอนทำงานชาร์จเครื่องมือไฟฟ้าได้ตั้งแคมป์ใช้ hot plate ไดร์เป่าผมได้ฉุกเฉิน ใช้เป็นไฟบ้าน ได้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถเป็นเครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่มาดูด้านนอกกันว่าดูอย่างไรสรุปคำเดียว ทรงพลังและอนาคตนิยมกระจังหน้าใหญ่มากรูปหกเหลี่ยม เหมือน เอส ยู วี เลยสีดำเงาดูแล้ว รู้สึกว่านี่ไม่ใช่รถกระบะเล็กเป็นรถใหญ่เห็น ในกระจกมองหลังต้องหลบทางแน่นอนไฟหน้าคมเลดยาวรอบๆมี Daytime Running Lights รูปอยู่ที่ติดตลอดกลางคืนรถคันนี้ดูเจ๋งมากไฟเลี้ยวก็แบบ Sequential Light เรียงกัน มีในรถหรูตอนนี้มาในรถกระบะปลดล็อกประตูไฟ จะต้อนรับเช้าวันทำงานสิ่งเล็กๆนี้ทำให้มีความสุขมากรู้สึกว่ารถทักทายคุณกันชนก็ไม่ ธรรมดาดีไซน์ สาม ดี เหมือนกาดดูแข็งแรงและทนทาน เหมือนรถออฟโรดมองจากข้างห้องโดยสารใหญ่มีพื้นที่พิเศษ ด้านหลังหมายความว่าเบาะนั่งเอนได้เดินทางไกลสบายพักผ่อนได้สบายสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดล้ออัลลอยโครเมียม ใช่ได้ยินถูกแล้วรถกระบะเล็กมีล้ออัลลอยนี่เปลี่ยนลุคทั้งหมด ความรู้สึกไซต์ก่อสร้าง หายไปลุคโมเดิร์นเหมือนรถในเมืองรอบๆโค้งล้อมีเส้นกดที่หนาดูกว้าง และต่ำเสถียรภาพมองเห็นได้ท้ายรถก็อัปเกรดก่อนแค่โยนของแล้วลืมตอนนี้มีระบบน็อตอรรถประโยชน์มีเยอะหมายความว่าไม่ต้องเจาะตัวถังก็ติดอุปกรณ์ ได้ชั้นวางที่ใส่คันอะไรก็ได้ ดี ไอ วาย ได้ หลังห้องโดยสารมีไฟเลดทำงานก่อนหน้านี้หลอดไฟสลัวตอนนี้เลดแรงกลางคืนตกปลาหรือ ตั้งแคมป์แสงสว่างมาก จนไม่ต้องใช้ไฟหน้าและปรับความสว่างได้จากข้าง ในจะมีตัวเลือก bed และในเคลือบสเปรย์หรือพลาสติกป้องกันที่ปกป้องท้ายรถจากรอยขีดและสนิมใช้หนักแค่ไหนก็ดูดี และทนทานตอนนี้สนุกจริงๆ ภายในทุกอย่างพรีเมียมเป็นรถเชิงพาณิชย์ ก็ควรเรียบง่าย ความคิดนี้จบแล้ว เปิดประตูและตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสนำทางแบบลอยขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้วิทยุธรรมดาตอนนี้เทคโนโลยีการเชื่อมต่อล่ะ หาสุดเมตรคลัสเตอร์ดิจิทัลทั้งหมด หลังพวงมาลัยไม่มีเข็มแบบเก่ามีหน้าจอ แอล ซี ดี สี่ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วเปลี่ยนการแสดงผลได้กราฟิกสวยข้อมูลฟีเจอร์ความปลอดภัยแสดงชัดเจน รู้สึกกำลังใช้ gadget ล้ำสมัย ไม่ใช่รถเก่าคอนโซลกลาง ก็เหมาะสมรถกระบะเล็กปกติไม่มีคอนโซลเพื่อพื้นที่แต่คันนี้มีก้านเกียร์ที่วางแก้วสวิตช์ทั้งหมด จัดเรียงอย่างดีรู้สึกเหมือนรถซีดาน ห้องนักบินปิดล้อมเบาะนั่งก็อัปเกรด ไม่ใช่ไวนิลพลาสติกเก่าที่ลื่นตอนนี้ผ้ากันน้ำ และหนังนุ่มผสมมีตัวรองรับด้านข้างหมายความว่าโค้งแล้ว ตัวไม่เอนซ้ายขวาขับไกลเหนื่อย น้อยมากและฟังนะ ไฟบรรยากาศ ใช่รถกระบะเล็กมีไฟบรรยากาศแดชบอร์ด และพื้นมีไฟทางอ้อมสีน้ำเงินกลางคืนขับเป็นประสบการณ์ที่แตกต่าง โดยสิ้นเชิงกลับจากงานรู้สึกเหมือนเล่าส่วนตัวตัวเลือกเก็บของก็เยี่ยมชั้นเหนือศีรษะ มาตรฐานและด้านผู้โดยสารมีโต๊ะพับได้พักทานข้าวหรือวางแท็บเล็ตดูวิดีโอ ตั้งค่าสมบูรณ์แบบพอร์ต ยู เอส บี ก็ทันสมัย Type C ชาร์จเร็ว สอง พอร์ตหรือมากกว่าโทรศัพท์แท็บเล็ตชาร์จได้ตลอดมาเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Suzuki Carry Carry เป็นรถกระบะที่ดีมาก ใช้ง่ายเชื่อถือได้ราคาไม่แพงเป็นราชาของรถก่อน กระบะเล็กแต่ไฮเจ็ตรุ่นใหม่เล่นเกมแตกต่างเครีบอกว่าฉันเรียบง่าย และเชื่อถือได้ไฮเจ็ตบอกว่าฉันพรีเมียม และทรงพลังเครีเป็นเครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุด ในสนามไฮเจ็ตบอกว่าฉันไปสนามได้และสนุกได้ดีไซน์เครีเรียบง่ายไฮเจ็ตก้าวร้าว และหนักแน่นภายในเครีใช้งานได้จริงไฮเจ็ตหรูหราประสิทธิภาพเครีเบา และคล่องตัวไฮเจ็ตบดด้วยพลังมอเตอร์ถ้าแค่ขนของเครีก็โอเคแต่ ถ้าอยากได้สไตล์อยากผจญภัย อยากได้พลังไฮเจ็ตชนะชัดเจนสำหรับซูซูกินี่คือการแข่งขันจริงจังเพื่อนๆนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Daihatsu Hijet สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโมเดลนี่กำลังนิยามใหม่ของรถกระบะเล็กราคาจะสูงกว่ารุ่นปัจจุบันนิดหน่อย แต่ดูฟีเจอร์ และเทคโนโลยีแล้วคุ้มค่าเทคโนโลยี e-Smart Hybrid ภายในพรีเมียมดีไซน์ก้าวร้าวมอเตอร์ทรงพลัง ทั้งหมดนี้คาดหวังในรถหรูแต่ตอนนี้มาในรถทำงานบอกหน่อย คุณชอบรถคันนี้ไหม รอรถกระบะแบบนี้อยู่ใช่ไหม ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกปัญหาอัปเดตใหม่ๆ สมัครช่องแล้วพบกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ